เอาของฟรีที่ได้มาถวายพระผิดไหม
มึงนี่ช่างถามจริงสรรหาจริงเอาของฟรีเหมือนเขาว่าไปได้รับของฟรีมาแล้วก็เอามาไว้แก่เราของฟรีแก่เราของเราแล้วก็ไปถวายพระบาปไหมมันจะไปผิดยังไงของ <laughs> ฟรีได้แก่เราก็เป็นของเราแล้วเราจะทำยังไงกับมันก็เรื่องของเราเป็นสิทธิของเราจะไปให้พระให้ผีให้ใครก็เรื่องของเรามันจะไปบาปอะไรผิดถูกมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะสาระมันคือการให้มึงให้ด้วยใจแบบไหนมึงให้ด้วยความตลกขบขันหรือเปล่าล่ะเฮ้ยของฟรีให้พระให้พระอย่างนี้มันก็น่าคิดใช่ป่ะแต่ถ้ามึงให้บอกเฮ้ยเนี่ยฉันได้รับอันนี้มาแม่งฟรีๆว่ะอาหารมาฟรีสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นมาฟรีมีประโยชน์แก่ฉันนะแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์แก่พระมากกว่าถวายท่านมันจะไปผิดอะไรใช่ป่ะมันต้องแบ่งช่วงพิจารณาให้มันโยนิโสมนสิการต้องแยบคายกับมันหน่อยให้พระฟรีๆติดตลกไม่ต้องพระหรอกใครก็ได้มึงให้ติดตลกยังไงมันก็ตลกยังไงมันก็ขบขันเจตนามันคือขบขันแต่ถ้าให้ด้วยจิตเมตตาจิตการุณจิตกรุณามันจะไปแปลกอะไรเล่า
แล้วถ้าเราแบบไปใส่บาตรพระหนึ่งชุดเล็กๆตอนกลับจากวัดเนี่ยขนเป็นกระสอบผิดไหม
มึงว่าแม่กลัวมึงว่าแม่กลัวทำไมฮะก็แม่กูไปใส่บาตรที่วัดแล้วพระมีองค์เดียวแล้วคนก็ไปใส่บาตรที่วัดแล้วพอพระท่านรับบาตรเสร็จท่านสวดอะไรเสร็จปุ๊บท่านบอกอาโยมมาเอาไปคนละถุงคนละถุงคนละถุงวันนั้นแม่กูไปมีอยู่คนสองคนมั้งแล้วพระท่านกินมีปริมาณจำกัดกระเพาะท่านก็แค่นี้แม่กูก็หยิบมาหลายถุงแล้วมันทำไมก็พระท่านให้แม่กูก็หยิบมาแล้วมาให้กับใครก็พวกมึงทั้งนั้นฮะแล้วมันจะผิดจะบาปตรงไหนก็พระให้มาแล้วแม่กูเนี่ยทำบุญเนี่ยมึงก็จะหาบาปให้แม่กูจนได้ ถามจริงๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้จิตใจเราเป็นยังไงเบิกบานไหมรู้สึกตลกรู้สึกว่ามัน positive ไหมอันนี้บุญนะใช่ป่ะมองให้เป็นบุญมันก็บุญมองให้เป็นบาปมันก็บาป แต่พระท่านให้แล้วนะหลวงพ่อท่านให้มาแล้วแม่กูก็เอามาก็เข้าปากเข้าท้องพวกมึงทั้งนั้นเหี้ยบาปเหี้ยอะไรล่ะ อ้วกออกมาสิมึงอ้วกออกมาสิ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ